หวยบัญชาสวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูสูตรหวยยี่กี่อีกสูตรหนึ่งครับสูตรเลขวิ่งนั่นเองนะครับผมจะเอาสถิตินะครับหวยยี่กี่แปดแปดมาจากเว็บหวยโอเค รอบวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนเลยนะเพื่อนๆดูได้นะครับยี่สิบแปดเริ่มตั้งแต่รอบที่สิบห้าถึงยี่สิบสามวิธีการคิดสูตรนี้นะครับเราจะเอาสามตัวนะครับหลักร้อยสามตัวบนนะครับมาคูณกับหลักสิบ สองตัวล่างนั่นเองมาคูณกันเลยนะครับรีบๆไปนะฮะจะแบบเร็วๆหน่อยนะ ลงทุนแต่ละรอบนะครับลงทุนถ้าทุนน้อยลงทุนรอบละหนึ่งบาทเนี่ยตัวละหนึ่งบาทเราก็จะได้กำลงทุนสามสิบแปดบาทต่อรอบถ้ากำไรก็ห้าสิบสองบาทนะครับมาผมคูณให้ดูเลยแล้วกันนะครับเจ็ดคูณแปดนะครับเพื่อนๆเจ็ด คูณด้วยแปดนะครับ ห้าสิบหกรอบนี้ได้เลขมานะครับมีห้า หกวิ่งสองเลขนี้พอนะครับไม่ต้องลบไม่ต้องบวกเพิ่มนะครับห้าหกรอบนี้มีไหมมีหกครับมีสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะครับรอบแรกถูกครับรอบที่สิบห้ามาคูณกันต่อครับหกคูณหกเท่ากับสามสิบหกนะครับหกคูณหก สามสิบหกรอบนี้วิ่งสามและวิ่งหกมีไหมถูกไหมถูกครับถูกล่างนะครับเลขสามนะฮะเลขวิ่งนะครับไปกันต่อครับเก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดครับรอบนี้มีสองและมีเจ็ดถูกไหมมีสองนะครับเพื่อนๆมีเลขสองนะครับสองตัวล่างนะครับเลขวิ่งถูกไหมถูกสามงวดติดแล้วไปกันต่อครับสี่ แปด แปด สี่ สามสิบสองครับรอบนี้มีเลขสามและมีเลขสองถูกไหมถูกนะฮะถูกสองตัวล่างแล้วก็สามตัวบนด้วยนะครับ เอ้ยสองตัวล่างสามตัวด้วยนะพูดผิดไปกันต่อครับหก สอง สิบแปด หก สาม ยี่สิบแปดทุยหก สาม สิบแปด รอบนี้ได้สิบแปดนะหก สามคูณหกได้สิบแปด หนึ่งและก็แปดครับรอบนี้มีไหมมีสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างครับมีทั้งหนึ่งทั้งแปดเลยนะรอบนี้นะมีสองตัวเลยไปกันต่อครับ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่รอบนี้เลขตัวเดียวเลยสี่มีไหมไม่มีครับไม่มีข้ามไปเลยเก้าคูณศูนย์ เก้า ศูนย์เป็นเก้านะครับ <coughs> เก้า ศูนย์เป็นศูนย์หรือเปล่าวะ เก้าคูณศูนย์เท่ากับเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ เก้าคูณศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับเป็นศูนย์นะศูนย์มีไหมรอบนี้มี โอ้โหเชี่ยเป๊ะๆเลยไปกันต่อครับเก้า สอง สิบแปดรอบนี้หนึ่ง แปด ผมจะไปแบบเร็วๆหน่อยนะหนึ่ง แปดมีไหมมีอีกแม่งเข้าแบบรัวๆเลยนะรอบนี้นะครับก็คือถูกมานะครับมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดรอบหลุดแค่รอบเดียวสูตรนี้ถือว่าเป็นสูตรเดินดีนะครับเพื่อนๆใครอยากได้สูตรนี้ก็ทักมาได้นะครับหรือดูที่คอมเมนต์หรืออยากจะเข้ากลุ่มหวยกับพวกเรามาตามกันได้นะครับที่กลุ่มหวยศาสตร์